สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการข่าวกลาโหมเชิงลึกของเราในวันนี้ค่ะ วันที่สถานการณ์ความขัดแย้งในยุโรปตะวันออก ยังคงร้อนระอุ และทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะพาคุณผู้ฟังไปเกาะติดสถานการณ์ล่าสุดจากสมรภูมิยูเครน ที่ซึ่งกรุงเคียฟเพิ่งเผชิญหน้ากับการโจมตีระลอกใหญ่จากรัสเซียอีกครั้ง สร้างความเสียหายและความสูญเสียต่อชีวิตอย่างมหาศาลครับ
ค่ะ เมื่อเช้าตรู่วันศุกร์ที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมานี้เอง รัสเซียได้เปิดฉากการโจมตี โดยขีปนาวุธและโดรนขนาดใหญ่ ใส่กรุงเคียฟอย่างไม่คาดคิด ทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย หก ราย และบาดเจ็บอีกกว่า สามสิบห้า รายเลยนะคะ ซึ่งในจำนวนนี้มีทั้งเด็กและหญิงมีครรภ์รวมอยู่ด้วยค่ะ
การโจมตีครั้งนี้ไม่ได้จำกัดอยู่แค่กรุงเคียฟเท่านั้นครับ แต่ยังมุ่งเป้าไปที่เมืองใหญ่อื่นๆ อย่างโอเดสซาทางตอนใต้ และคาร์คิฟทางตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งทำให้เห็นถึงการขยายวงของปฏิบัติการทางอากาศของรัสเซียในช่วงเวลานี้ครับ
ความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้น รุนแรงมากนะคะ อาคารอพาร์ตเมนต์สูงหลายชั้น ถูกถล่มเสียหายอย่างหนัก บางส่วนเหลือเพียงซากปรักปรักหักพัง พร้อมกับหลุมขนาดใหญ่ที่เกิดจากแรงระเบิดค่ะ นอกจากนี้ยังก่อให้เกิดเพลิงไหม้ลุกลามในหลายจุดทั่วเมือง ภาพของเปลวไฟที่โชติช่วงตัดกับท้องฟ้ายามค่ำคืน และเสียงระเบิดที่ดังกึกก้อง สร้างความตื่นตระหนกให้กับชาวเมืองเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ ผู้นำยูเครน ได้ออกมาประณามการกระทำดังกล่าวครับ โดยกล่าวว่ารัสเซียใช้โดรนอย่างน้อย สี่ร้อยสามสิบ ลำ และขีปนาวุธ สิบแปด ลูก ในการโจมตีเมื่อคืนที่ผ่านมา และท่านยังกล่าวในโพสต์บนเทเลแกรมด้วยว่า นี่คือการโจมตีที่คำนวณมาเพื่อให้เกิดอันตรายต่อประชาชนและพลเรือนมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ แสดงให้เห็นถึงเจตนาที่เล็งเป้าไปที่พลเรือนโดยตรงครับ
แต่ทางมอสโกยังคงยืนยันปฏิเสธข้อกล่าวหานี้นะคะ กระทรวงกลาโหมรัสเซียกล่าวเมื่อวันศุกร์ว่า พวกเขาได้ทำการโจมตีเพียงโรงงานอุตสาหกรรมทางการทหาร และพลังงานของยูเครนเท่านั้นค่ะ
ทว่าเจ้าหน้าที่ยูเครนได้ออกมาปฏิเสธและเย้ยหยันข้ออ้างเหล่านั้นครับ โดยได้นำเสนอภาพถ่ายและความเสียหายที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ต่อบ้านเรือนและอาคารสาธารณะ ซึ่งเป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่าเป้าหมายไม่ได้จำกัดอยู่แค่เพียงโครงสร้างทางการทหารเท่านั้นครับ
การโจมตีครั้งนี้ ถือเป็นการโจมตีเคียฟครั้งใหญ่ที่สุดในรอบเกือบ สาม สัปดาห์เลยนะคะ ก่อนหน้านี้การโจมตีทางอากาศของรัสเซีย ส่วนใหญ่มุ่งเป้าไปที่โครงสร้างพื้นฐานด้านไฟฟ้าทั่วประเทศ เพื่อหวังจะสร้างความยากลำบากให้กับชาวยูเครน ในช่วงฤดูหนาวอันหนาวจัดที่กำลังจะมาถึงค่ะ
ประธานาธิบดีเซเลนสกี้ยังเน้นย้ำถึงความจำเป็นเร่งด่วนสำหรับระบบป้องกันภัยอากาศเพิ่มเติม โดยกล่าวว่ายูเครนได้ใช้ระบบแพทริออตที่ผลิตโดยอเมริกาอย่างมีประสิทธิภาพ ในการยิงขีปนาวุธตกไปได้ถึง สิบสี่ ลูกในการโจมตีครั้งนี้ และท่านได้เรียกร้องให้ผู้สนับสนุนต่างชาติ ส่งมอบระบบป้องกันภัยอากาศที่ซับซ้อนเหล่านี้มาให้ยูเครนเพิ่มอีกครับ
ในด้านท่าทีระหว่างประเทศนะคะ เจ้าหน้าที่กลาโหมระดับสูงของยุโรปที่ประชุมกันในกรุงเบอร์ลิน เมื่อวันศุกร์ก็ได้ให้คำมั่นจะสนับสนุนยูเครนต่อไปนะคะ โดยมีรัฐมนตรีกลาโหมยูเครน เดนนิส ชิมิฮาว เข้าร่วมประชุมทางไกลเพื่อหารือสถานการณ์ด้วยค่ะ
และที่น่าเป็นกังวลอีกประการคือสถานทูตอาเซอร์ไบจานในกรุงเคียฟ ก็ได้รับความเสียหายจากซากขีปนาวุธอิสกันเดอร์ด้วยครับ ซึ่งประธานาธิบดีอิลฮามอาลีเยฟของอาเซอร์ไบจานกล่าวว่าเป็นสิ่งที่รับไม่ได้ เนื่องจากอาเซอร์ไบจานเป็นเส้นทางขนส่งที่สำคัญของการค้าของรัสเซียกับอิหร่าน และพันธมิตรในตะวันออกกลางอีกด้วยครับ
นอกจากความเสียหายในเมืองหลักแล้วนะคะ ในภูมิภาคโอเดสซา โดรนรัสเซียได้โจมตีถนนที่พลุกพล่าน ในวันตลาดที่เมืองชอโนมาส ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปสองราย และบาดเจ็บอีกกว่า สิบเอ็ด รายเลยนะคะ ซึ่งน่าเศร้ามากที่มีเด็กหญิงวัยเพียง สิบเก้า เดือนรวมอยู่ด้วย หัวหน้าฝ่ายบริหารการทหารภูมิภาค โอเล็กคิปเปอร์ กล่าวไว้ค่ะ
เรามาฟังเรื่องราวจากผู้รอดชีวิตกันบ้างครับ เสียงจากผู้คนที่ต้องเผชิญหน้ากับความตายในยามค่ำคืนที่แสนยาวนานครับ
มาเรีย คาเชนโก ผู้ดูแลสุนัขกู้ภัยอาสาสมัครวัย สี่สิบหก ปี เล่าว่าเธอรอดชีวิตมาได้อย่างปาฏิหาริย์หลังจากอาคารของเธอถูกโจมตีนะคะ
ฉันไม่ได้ยินอะไรเลย แค่รู้ว่าผมของฉันติดไฟ เธอบอกกับ Associated Press ครับ เธอเล่าว่าตอนนั้นเธอเปิดไฟฉายขึ้นมาและเห็นว่าสุนัขของเธอตกใจและถอยหนีไปอย่างตื่นกลัวครับ
ฉันหันกลับมา แล้วเห็นว่าไม่มีกำแพง และมีอพาร์ตเมนต์ของเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านกำลังกรีดร้อง ไม่มีประตูและเปลวไฟกำลังพุ่งเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ค่ะ ลองนึกภาพความสยดสยองที่เธอต้องเผชิญดูนะคะ
ส่วนโอเล็กฮูดิมาวัย ห้าสิบเก้า ปี ก็เล่าว่าเขารับรู้ถึงการโจมตีและตั้งใจจะรีบไปที่หลุมหลบภัย แต่ก็ไปไม่ทันครับ
ผมลุกขึ้น แต่งตัว ออกไปข้างนอก แล้วก็เกิดการระเบิด ฉันไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์โดรน ได้ยินแต่เสียงระเบิด เปลวไฟทุกอย่างปลิวว่น เขากล่าวว่าฉันอยู่ในครัว และล้มลงกับพื้น เป็นนาทีชีวิตที่น่าระทึกถึงนะคะ
อิรินา ซินยาสวากา วัย หกสิบสอง ปี เล่าถึงเหตุการณ์ที่น่าเศร้าใจยิ่งกว่าครับ โดยมีผู้เสียชีวิตถึง สาม ราย ในอพาร์ตเมนต์สองห้องที่อยู่ติดกับของเขา
เพื่อนบ้านของฉันกับพ่อของเขา ถูกเพดานที่ถล่มลงมาทับเสียชีวิต ในอพาร์ตเมนต์ข้างๆ มีผู้หญิงแก่อายุ แปดสิบ ปีอยู่ ลูกสาวของเธอกำลังมาเยี่ยม ร่างของเธอเพิ่งจะถูกกู้ขึ้นมาได้เพราะกำแพงพังทลายลงมา เป็นเรื่องที่สะเทือนใจจริง ๆ นะคะ
จากการสำรวจความเสียหายพบว่า แปด ใน สิบ เขตของเมืองหลวง รายงานความเสียหายครับ และในภูมิภาคเคียฟที่กว้างขึ้น การโจมตีของรัสเซียก็ยังสร้างความเสียหายต่อโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญอีกด้วยครับ มิโคลา คาลาชินิก หัวหน้าฝ่ายบริหารการทหารภูมิภาคกล่าวครับ
ในขณะที่ยูเครนต้องรับมือกับการโจมตีอย่างหนักจากรัสเซีย ทั้งฝั่งยูเครนเองก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะคะ พวกเขาได้ตอบโต้ด้วยการยิงโดรนและขีปนาวุธ ที่พัฒนาขึ้นเองภายในประเทศ เข้าใส่เป้าหมายบนแผ่นดินรัสเซียอย่างต่อเนื่องค่ะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป้าหมายสำคัญทางเศรษฐกิจและการทหารของรัสเซีย ไม่ว่าจะเป็นโรงกลั่นน้ำมันและคลังเก็บน้ำมัน ซึ่งเป็นแหล่งรายได้หลักของมอสโกรวมถึงโรงงานผลิตที่สนับสนุนกองทัพ ซึ่งถือเป็นการโจมตีที่หวังผลทางยุทธศาสตร์เป็นอย่างมากครับ
กระทรวงกลาโหมรัสเซียกล่าวเมื่อวันศุกร์ว่ากองกำลังป้องกันภัยทางอากาศของตนได้ยิงโดรนยูเครนตกถึง สองร้อยสิบหก ลำเมื่อคืนที่ผ่านมาเหนือหลายภูมิภาคของรัสเซีย รวมถึงไครเมียที่รัสเซียผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ให้รายละเอียดเกี่ยวกับขีปนาวุธที่อาจถูกยิงตกแต่อย่างใดค่ะ
อย่างไรก็ตามประธานาธิบดีเซเลนสกี้ได้ออกมาเปิดเผยว่า ยูเครนได้ใช้ขีปนาวุธเนปจูนที่ผลิตในประเทศ ซึ่งได้รับการดัดแปลงเพื่อโจมตีเป้าหมายลึกเข้าไปในรัสเซียได้สำเร็จครับ เป็นการแสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถที่เพิ่มขึ้นของยูเครน ในการตอบโต้การรุกรานครับ
กระทรวงกลาโหมรัสเซียเองก็ได้กล่าวหายูเครนว่าโจมตีเป้าหมายพลเรือน และอ้างว่าการโจมตีเคียฟเมื่อคืนที่ผ่านมา เป็นการตอบโต้การกระทำของยูเครนนะคะ ซึ่งเป็นการตอบโต้กันไปมาที่ไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดลงง่ายๆเลยค่ะ
รายงานจากรัสเซียระบุว่าโดรนยูเครนกว่า หกสิบ ลำ ถูกสกัดกั้นเหนือภูมิภาคครัสโนดาทางตอนใต้ที่ติดกับไครเมียครับ และโดรนทั้งหมด สี่สิบห้า ลำถูกทำลายเหนือภูมิภาคซาราตอฟ ที่อยู่ลึกเข้าไปในรัสเซียครับ ขณะที่อีก สิบเก้า ลำถูกยิงตกเหนือไครเมียครับ
ที่น่าจับตามองคือการโจมตีในเมืองโนโวโรซิซิสนะคะ ซึ่งเป็นเมืองท่าสำคัญในภูมิภาคคราสโนดาค่ะ การโจมตีได้สร้างความเสียหายแก่คลังน้ำมันที่ศูนย์ขนถ่ายเซสฮาริส รวมถึงโครงสร้างชายฝั่งที่ไม่ระบุรายละเอียดด้วยค่ะ
แหล่งข่าวในหน่วยงานความมั่นคงของยูเครนได้ยืนยันกับ The Associated Press ว่าการโจมตีโนโวโรซิสก์เกิดขึ้นจริงครับ และเสริมว่าโนวาโรซิสก์เป็นท่าเรือที่ใหญ่ที่สองของรัสเซียสำหรับการส่งออกน้ำมัน ซึ่งการโจมตีครั้งนี้ได้สร้างความเสียหายแก่แท่นโหลดน้ำมันที่ท่าเรือ โครงสร้างพื้นฐานท่อส่งน้ำมัน และหน่วยงานต่างๆทำให้เกิดเพลิงไหม้ขนาดใหญ่ครับ
แหล่งข่าวยังระบุอีกว่ายูเครนยังโจมตีตำแหน่งของระบบป้องกันภัยทางอากาศ เอส สามร้อยทับสี่ร้อย ในโนโวโรเซียสด้วยนะคะ นี่ไม่ใช่แค่การโจมตีแหล่งพลังงาน แต่เป็นการพยายามบั่นทอน ขีดความสามารถในการป้องกันตนเองของรัสเซียด้วยค่ะ
เจ้าหน้าที่รัสเซียเองก็ได้กล่าวหายูเครนว่าโจมตีเป้าหมายพลเรือน และอ้างว่าการโจมตีเคียฟเมื่อคืนที่ผ่านมา เป็นการตอบโต้การกระทำของยูเครนนะครับ ซึ่งเป็นการตอบโต้กันไปมาที่ไม่มีทีท่าว่าจะสิ้นสุดลงง่ายๆเลยครับ
ส่วนในภูมิภาคซาราตอฟ ผู้ว่าการโรมันบูซากินกล่าวว่า การโจมตีได้สร้างความเสียหายแก่โครงสร้างพื้นฐานพลเรือนที่ไม่ระบุรายละเอียดนะคะ และมีรายงานข่าวที่ยังไม่ได้รับการยืนยันว่าโรงกลั่นน้ำมันก็ถูกโจมตีด้วยค่ะ
เหตุการณ์ทั้งหมดนี้ตอกย้ำให้เห็นว่าสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครนยังคงดำเนินไปอย่างดุเดือดและขยายวงกว้างขึ้นเรื่อยๆครับ การตอบโต้กันไปมาระหว่างสองฝ่ายทำให้สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงและนำมาซึ่งความสูญเสียที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ครับ
และสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดคือพลเรือนผู้บริสุทธิ์ยังคงเป็นผู้ที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักจากการสู้รบในครั้งนี้นะคะ ทั้งชีวิตทรัพย์สินและความหวังที่ต้องสูญเสียไปอย่างไม่ยุติธรรมค่ะ
การเรียกร้องความช่วยเหลือด้านอาวุธและระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครน ยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่ประชาคมโลกต้องพิจารณาอย่างเร่งด่วนครับ เพื่อปกป้องชีวิตผู้บริสุทธิ์และโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญของประเทศ จากภัยคุกคามทางอากาศที่โหดร้ายนี้ครับ
สถานการณ์ในยูเครนและรัสเซียยังคงเป็นประเด็นที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิดนะคะ ซึ่งเราจะนำเสนอความคืบหน้าและวิเคราะห์สถานการณ์ต่อไปให้คุณผู้ฟังได้รับทราบอย่างต่อเนื่องค่ะ
สำหรับวันนี้รายการข่าวกลาโหมเชิงลึกของเราต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ สวัสดีครับ